สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ลาวันลัวครับพ่ายกับทางด้านบอกโดไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเคลีกซองนำพ่ายกับทางด้านซูวอนซัมซุงบูวิ่งไปศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนราโยเบกาโนเอาชนะด้านเอลเช่ไปสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นบาร์เซโลนาเจ็ดนัดสิบเก้าแต้ม ตามด้วยอันดับสองเรอัลมาดริดเจ็ดนัดสิบเก้าแต้ม อันดับที่สามแอตเลติกบิลเบาเจ็ดนัดสิบหกแต้ม อันดับที่สี่เป็นเรอัลเบติสเจ็ดนัดสิบห้าแต้ม อันดับที่ห้าแอตมาดริดครับเจ็ดนัดสิบสามแต้ม อันดับที่หกโอซาซูน่าเจ็ดนัดสิบสามแต้ม อันดับที่เจ็ดเรอัลโซซิดัดเจ็ดนัดสิบสามแต้ม อันดับที่แปดบียาร์เรอัลเจ็ดนัดสิบสองแต้ม อันดับที่เก้าบาเลนเซียเจ็ดนัดสิบแต้ม อันดับที่สิบราโยเวกาโนเจ็ดนัดมีสิบแต้ม อันดับสิบเอ็ดเซลตาบิโก้เจ็ดนัดสิบแต้ม อันดับสิบสองมายอร์กาเจ็ดนัดแปดแต้ม อันดับสิบสามคิโลนาเจ็ดนัดเจ็ดแต้ม อันดับสิบสี่เคตาเฟ่ครับเจ็ดนัดเจ็ดแต้ม สิบห้าเรียลบายาโดลิดเจ็ดนัดเจ็ดแต้ม สิบหกเป็นเอสปันยอนเจ็ดนัดห้าแต้ม สิบเจ็ดเซบีย่าเจ็ดนัดห้าแต้ม สิบแปดอามาเรียเจ็ดนัดสี่แต้ม สิบเก้าคาดิสเจ็ดนัดสี่แต้ม และอันดับที่ยี่สิบเอลเช่เจ็ดนัดมีหนึ่งแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาสเปนครับเรียวซาราโกซ่าครับเสมอกับเอบาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลี เวโรนาพ่ายกับทางด้านอูดิเนเซ่ไปหนึ่งประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นนาโปลีแปดนัดยี่สิบแต้ม ตามด้วยอันดับสองอตาลันตาแปดนัดยี่สิบแต้ม อันดับที่สามอูดิเนเซ่แปดนัดสิบเก้าแต้ม อันดับที่สี่ลาซิโอแปดนัดสิบเจ็ดแต้ม อันดับที่ห้าครับเอซีมิลานแปดนัดสิบเจ็ดแต้ม อันดับที่หกโรม่าแปดนัดสิบหกแต้ม อันดับที่เจ็ดยูเวนตุสแปดนัดสิบสามแต้ม อันดับที่แปดซาสซูโอโลครับแปดนัดสิบสองแต้ม อันดับที่เก้าอินเตอร์มิลานแปดนัดสิบสองแต้ม อันดับที่สิบโตริโนแปดนัดสิบแต้ม อันดับสิบเอ็ดฟิออเรนติน่าแปดนัดเก้าแต้ม อันดับสิบสองสเปเซียแปดนัดมีแปดแต้ม สิบสามเลเช่ครับแปดนัดเจ็ดแต้ม สิบสี่ซาเลนิเตน่าแปดนัดเจ็ดแต้ม สิบห้าเอมโปลีแปดนัดเจ็ดแต้ม สิบหกมอนซ่าครับแปดนัดเจ็ดแต้ม สิบเจ็ดโบโลญญาแปดนัดหกแต้ม สิบแปดเวโรนาแปดนัดห้าแต้ม สิบเก้าเคโมเนเซ่แปดนัดสามแต้ม และอันดับที่ยี่สิบซัมโดเรียครับแปดนัดมีสองแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสี่ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลแปดนัดยี่สิบเอ็ดแต้ม ตามด้วยอันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้แปดนัดยี่สิบแต้ม อันดับที่สามสเปอร์แปดนัดสิบเจ็ดแต้ม อันดับที่สี่ไบรตันเจ็ดนัดสิบสี่แต้ม อันดับที่ห้าเชลซีเจ็ดนัดสิบสามแต้ม อันดับที่หกแมนยูเจ็ดนัดสิบสองแต้ม อันดับที่เจ็ดนิวคาสเซิลแปดนัดสิบเอ็ดแต้ม อันดับที่แปดฟูลแลมแปดนัดสิบเอ็ดแต้ม อันดับที่เก้าลิเวอร์พูลเจ็ดนัดสิบแต้มอันดับที่สิบแบรนท์ฟอร์ดครับแปดนัดสิบแต้มอันดับสิบเอ็ดเอเวอร์ตันแปดนัดสิบแต้มอันดับสิบสองลีดยูไนเต็ดเจ็ดนัดเก้าแต้มสิบสามบอร์นมัธแปดนัดเก้าแต้มสิบสี่แอสตันวิลล่าแปดนัดแปดแต้ม สิบห้าเวสต์แฮมแปดนัดเจ็ดแต้มสิบหกเซาท์แฮมป์ตันแปดนัดเจ็ดแต้ม สิบเจ็ดคริสตัลพาเลซเจ็ดนัดหกแต้มสิบแปดวูฟแฮมป์ตันแปดนัดหกแต้มสิบเก้าเลสเตอร์ซิตี้แปดนัดมีสี่แต้มและอันดับที่ยี่สิบนอตติงแฮมฟอเรสต์แปดนัดมีสี่แต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ